มาค่ะ กินข้าว กับไข่ดาว กินข้าวกับทอดจิโป่ง มีแกงมัสมั่นค่ะทุกคนแล้วก็อุ่นอยู่ ทำให้พ่อใหญ่กินแล้วแกกินก่อนแล้วเยลิซ่าก็ยังไม่อยากกินเนาะ กว่าเจ้าของจะมากินเอ่อก็เย็นเนาะก็เลยอุ่นก่อน จิโป่งพี่สาวเอามาให้กับทุกคนมันมัน เขาทอดมาแล้วแหละเยลิซ่าก็มาอุ่น โอ้ย ขา ต้องเอาออก บางคนเขากินกับข้าวเหนียวด้วยค่ะ เยลิซ่าก็กิน แต่ไม่มีข้าวเหนียว กินเล่นๆ เอา กินข้าวกับไข่ดาว วันนี้อากาศเหมือนหน้าหนาวเลย กินข้าวกับพริกป่น มองมัสมั่นค่ะทุกคน <laughs> จะไปอุ่นเอ่อไว้ เอาจานรองจานเด้อค่ะเนี่ย อืม ต้องกินกับตำถั่ว ถึงจะอร่อย จะไปเอาแกงมัสมั่นแกงมัสมั่นของเราค่ะ ยริซ่าตักเอาแต่แครอทกับมันฝรั่งกับ ไก่ชิ้นหนึ่งแค่นั้น ไม่อยากกินเยอะค่ะทุกคน เพราะว่า พริกแกงมัสมั่นเนาะยริซ่า เอาไม่เห็น ไม่เห็นมัสมั่นยริซ่าเด้อทีเนี้ย อันนี้ก็เอา <laughs> จานรองจานนะคะทุกคนเนี่ย อ่ะ เห็นแต่แดงๆก็พอเด้อค่ะเด้อ ขี้โป่มของเยริซ่า เอาแต่มันฝรั่งกับแครอท ไก่ก็มีค่ะทุกคนแต่ยิซ่าใส่ อกไก่เนาะ เอาเอาอกไก่มาอก มัสมั่น ลูกสาวชอบ เมื่อวานนี้จะแกงตั้งหลักจะแกงตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว ไม่ได้แกง ไปหาหมอฟัน ก็เลยไม่ได้แกง หมดเวลาก่อน
Hey Siri,
มาด้วยค่ะ
seven hundred and seven kilograms
อืม
is how many pounds? Two hundred pounds.
เมื่อวานกินข้าว ห้าโมงอยู่ที่ร้านหมอเนาะคลินิกหมอ ยายลิซ่ากิน apple apple cider เนาะลองกิน เห็นแต่คนอื่นเขากิน แล้วทีเนี้ย พอกินแล้วเนาะเอ๊ะ รู้สึกว่าไม่ค่อยหิวข้าวเท่าไหร่ หรือว่า อุปทาน <laughs> เพิ่งกินได้ สามสี่วันค่ะทุกคน สี่วันกับวันนี้ แต่ก็ไม่หิวข้าวเด้ค่ะ ปกติยายซ่าอันนี้ยายซ่ากินข้าวห้าโมงเย็นนะคะเนี่ย หรือว่าอุปทานแต่ก็ไม่น่านะ ปกติยายซ่ากินข้าวตอนเที่ยงแล้ว แล้วก็ถ้าจะเลทจริงๆก็คือบ่ายโมงบ่ายสองอันนี้ห้าโมงเย็นค่ะทุกคน อืม มันฝรั่งเปื่อยเปื่อย อันนั้นจะไปปิดเตาก่อนเด้อค่ะเด้อเนี่ย เดี๋ยวมันฝรั่งจะเปื่อยไปกว่านี้ ขอบคุณนะคะทุกคนคำสุดท้าย